โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม SimCity ทำไมก็ต้องกระโดดลิง ใน part ที่สองแล้วนะครับ ที่จริงอ่ะ เออ ขอเล่าก่อน ที่จริงอ่ะ ไอ้นี่ไปแล้ว ผมอัดไปแล้วครับ ผมอัดไปแล้วแต่ แต่ แต่ แต่มันไม่ให้ลงไฟล์อ่ะ เออ ไฟล์มันแบบ สิบห้านาทีอ่ะ มันไม่ให้ลง ไม่ให้ลงแค่สิบห้านาทีอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำไงเว้ย ก็ได้แค่รอต่อไปครับ ตอนนี้ก็เก็บอันนี้ไปก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็พัฒนาเมืองไปเยอะแล้วนะครับ ใน part ที่สอง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่า ต้องทำไงต่อนะครับ ถ้าเสียงอะไรแปลกๆก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ ตอนนี้ผม ผมดีกว่า เออ ตอนนี้ผมอะเพิ่งตื่น เพิ่งตื่น เออ เพิ่งตื่น ตอนนี้เวลาตีห้าสี่สิบ อ้าว เฮ้ย ไอ้ห่า ตรงนี้รถมันมาไม่ได้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ทำไมมันทำไม่ได้อะ คือผมจะลบตรงเนี้ย ทำไงอะ ทำไงอะ อ๋อ ได้ทอรถ <laughs> ทำบ้านอีกหลังหนึ่ง โอเค ตรงนี้เขาทำร้าน ร้านนี่ห้าพันทำไม่ได้ เราต้องรออีกแค่พันเดียวครับ รออีกแค่สี่ร้อย สี่ร้อยเป็นประมาณนะครับ สี่ร้อย แล้วท่อน้ำนี่มันคืออะไร โอ้ ท่อน้ำ ท่อน้ำ โห แม่งขาดท่อน้ำทั้งเมืองเลย โอ้ my gosh มันลบไปพวกนี้ออกไปไม่ได้อะ มันทำยังไงวะ มันลบยังไงวะ อยากรู้มากเลย ตอนนี้ปัญหาน้ำขาดแคลน หกพันในห้า ผลิตไม้ต่อไปครับ ถอน ผมอัพอันนี้ได้นี่หว่า ก็ยัง แต่ยังไม่อัพนะครับ ใส่อีกหลังหนึ่ง ไอ้นี่อ่ะ มันจะทำไงดีวะ ถ้าสร้างอันนี้มันได้ทั้งเมืองเลยไม่ใช่เหรอ ฮะ สามหมื่นห้า รอต่อไปครับ Infinite Water ลบไม่ได้ อืม อืม ผมคิดว่า ต้องการตังค์อีกสี่ร้อยอ่ะ เออ โอเค รอ รออย่างเดียวครับ ใส่นี่เข้าไปอีก ใส่ไม้ ใส่ไม้ โอเค อันนี้เหลือสามสิบวิ ไปดูเพื่อนมันดีกว่า เพื่อนเราเป็นไงบ้างแล้ววะ โอ้ย ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ ยังสลึมสลือ นะจ๊ะ อืม โอ้ เพื่อนให้ตังค์แล้วด้วย ไอ้ห่าไม่ใช่ แล้วบริจาคตังค์ให้มัน โอ้ my god โอ้โห ต้องมาเก็บใหม่ ไม่น่าเลย นี่ต้องการอะไร ผักขม ไอ้ห่าแล้วผักขมมันทำจากอะไรวะ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าจะขอเป็น Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่น Minecraft ละ เออ หลังจากไม่ได้เล่นมานานนะครับ เพราะว่าตัวเกมมีปัญหา นะครับ ตัวเกมมีปัญหานั่นเอง พอได้แล้วนะ ชื่อ โอเค ได้อีกสองร้อย โอ้ย อีกแค่สองร้อยเท่านั้น บ้านหลังไหน บ้านหลังไหน เจ็ด อันนี้อะไร โอ้โห โคตรแพงเลย เย็ดโค โอ้โห บ้านมึงจะงกไปไหน ไหนวะ อันนี้ต้องการอะไร ค้อนหนึ่งอัน ค้อนตัวกำลังผลิต น็อตกำลังผลิต ห้าอันเลย โอ้โห เย็ดเค เอ้า ผลิตสิเฮ้ย เมืองกูน่าจะเละแล้วล่ะ ไฟไหม้ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แก้ ไอ้แม่เอ้ย เร็วดิ รีได้ไหมเนี่ย โอ้โห เสียงดัง อืม ได้ไม้ละ โอเคครับ ครับ ผม ผมรู้ ผมรู้แล้วครับ มึง มึงใจเย็นๆก่อนนะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ โอเคครับ ผมได้น็อตแล้วครับ ใจเย็นก่อนนะครับ จะบีบแกหาพี่อะ โอ้โห ตรงนี้รถติด โอ้ my god ผมคงต้องขยายถนน มันติดกับตรงนี้ เออ โอเค ตรงนี้เป็นโซนๆไปนะ อ้าวเลยออกมาจากตรงนี้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเจ๊ เอาตรงนี้ไม่ได้เว้ย โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ อันนี้เท่าไหร่ ห้าพัน อ๋อ น็อตกูจะได้อย่างนี้ รอมึงมาเป็นชาติแล้ว โอเค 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 เป็นล็อกๆไป อือหือ อะไรนะ เครื่องกำเนิดหลุมดำ โอ้ ไปเล่นเกมเศรษฐีที่อื่นไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดซับนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เออ ไปละ